อ้าใช่แล้ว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 มันเจี๊ยบ อืมปั่นตื้อแต่เล่นมาหมดเล่น พึ่งมันหยิกใจนุ้ย แอบอยู่เจ้ยเจ้ยพึ่งมันใจใจ นุ้ยไปลุ่งลังดีกินน้ำพึ่ง อ๋อไม่ลุงลังอ่ะมันหยิกใจแหละ นุนปราบที่ไปไหนอย่าไปต่างอันแน่พึ่งใจเอาแหละ อืมน่าตรงต้อยแล้วเล่นได้ปะนั้น ลุงปราบที่ไปไหนนี่ อ่าลุงปราบนะไปหาผู้ใหญ่ ไปหาผู้ใหญ่ทำได้อะลุงปราบ มีคนขับรถจนบ้านลุงปราบ มีคนขับรถจนบ้าน อืม แล้วใจบ้านไม่วิ่งแต่เรากันรถตีจน โอ้แมว บ้านไม่ตีมเลย แล้วทำไมรถมันไม่แม่กับลุงปราบ มันหมาไม่รู้ไกลหลักเมฆรถเนี่ยจึงเมฆไม่ได้ โอ้มีกันแล้ว มีคนหลักเมฆรถไปใกล้ อืม จนลุงปราบมาเดี๋ยวเลยนี่ มาแต่ชอบปอ แล้วมาแวะกินข้าวตีรอปอ อะไรหรอพ่อ ลงมัน แล้วพอนี้ แวะมาตบเด็กวัยรุ่นที่หน้ารอโลมันด่าแม่ อ่าแล้วก็มาเจอผลไม้ที่ชอบก็คือมะละกอ ชีวิตก็เลยซ้อบมยปลอ โจ้บมยปลอแปลว่าอะไร สบายมากจะว่างไปเลย แล้วบ้านที่รถชนเนาะ นายอันไม่ก่อยสบายเลย อ่าลูกใกล้เป็นเด็กต้องตั้งใจเรียน เออให้สูงสูงจะนายเป็นเจ้าคนนายคน หนูจะพยายามให้จบอนุบาลสาม ลุงปราบมีลูก กี่คนเนาะ อ่าลุงปราบมีลูกสี่คนอ่าลูกเต้าตาม ลูกเจ้าทั้งสามคน อืม อ่าลูกเต้าช่วยช่วยไปแล้วตึงลุงปราบยุมโลนี่นั้น ขึ้นมามูดเป็นหลัดวนแต่ว่าลูกเต้า ปกติไปอืมวันวันหน้าได้ไม่แห้งเลย บ่าวบ่าวมาจีบ ไม่น้ำท่วมนี่ <laughs> ตายลก อืมลูกเต้าลุงปราบโลต้าไปตามคนนั้นนะแต่ว่าลูกใจมันติดยาเออมันไม่ก่อยโลเรื่องไม่โลต้า พอมันติดยา ไม่ติดยาเปล่าเปล่าแล้ว มันว่างนี่มันติดตีนจาด จาดไหนอะลุงปราบ จาดเปรตนะอืม กับลุงปราบก็มันจู้แล้ว มันไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้ เออ อืม มันลำบาก มีลูกเบ้าติดหน้าหน้าจาด จาดเปรตลุงปราบ เออ เรามันคนลำบากอยู่แล้ว เพื่อนก็มีส่วนปาล์มส่วนยางส่วนเรียนให้เรายังแต่ส่วนบุญกับส่วนกุศล เออลำบากอืม แกนายกับหลวงเต้าแต่อยู่อยู่ได้ชาติหน้าจะเหลือเกิดนายลุงปราบยังอีเกิดเป็นหัวมัน ทำไมมันเป็นหัวมันมันดีตรงไหนอะลุงปราบแต่ว่านุ้ยถ้าเกิดได้นุ้ยอยากเกิดเป็นนก ข้องนุ้ยอยากบินปิ้วปิ้วนุ้ยชอบบินนั่น ทำไมลุงปราบถึงอยากเกิดเป็นหัวมันอ่ะ หัวมันก้าวก็มาไล่กันได้ตั้งเป้ หัวมันถ้าไปชวนเปล่าก็เรียกบวชมัน หัวมันนี่แหละ ถ้าไปพบน้ำตาลเรียกว่ามันเจือม หัวมันนี่แหละ ถ้าไปพบไปเรียกว่าหัวมันมอก หัวมันนี่แหละ ถ้าอยู่ในป้องก็เรียกว่ามันเกลือง ก้าวได้เป้หัวมัน <laughs> ตายลกอืมอ่าตึงลูกใกล้นี่ โยมั่งไหมภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ยอยู่ก็ต้องเรียนภาษาจีนอังกฤษกันแล้ว ภาษาอังกฤษชัดจะดอ แปลว่าอะไรอ่ะ ปิดประตู Open the door เปิดหน้าต่าง ถ้ารู้สึกเย็นดอ เบื่อ ให้ใส่กางเกง โอ้ นี่หนุ่ยไม่ใช่กางเกงในนี่ โอ้ไปใส่แล้วไปไป
Yeah! Oh no!